สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ฟ้าวันใหม่นิวส์ค่ะประจำเช้าวันนี้นะคะ
ครับ
วันที่หลายๆคนคาดหวัง <laughs> 1 กุมภาพันธ์ค่ะ
ครับ <laughs>
2558 ค่ะ
ครับก็เป็นวันลอตเตอรี่
ค่ะ
ออก
ลอตเตอรี่ออก ปกติเขาเรียกหวยออกนะพี่
หวยออก
<laughs>
<laughs> ก็เป็นวันหนึ่งซึ่งก็หลายๆคนก็บอกว่ามีลุ้นนะ
ค่ะ
ครับมีลุ้นแต่ว่าหลายๆคนก็ ถ้าลงทุนในการลุ้นเยอะไปหน่อยเนี่ยก็เรียกว่ามีเสียวแหละนะครับทางที่ดีก็เอาพอเหมาะพอควรนะครับ
ค่ะ คนที่เล่นเขาก็มีลุ้นกันทุกคนแหละเนอะ
วันนี้ ครับ
ทุกงวด
วันนี้ผมภาคภูมิ เตมะศิรินะอยู่กับน้องหนิงนันทิญา
ค่ะ
จิตโสภาวดี
ค่ะวันนี้มาอยู่กับพี่โออีกหนึ่งวันนะคะแต่เช้าตรู่อีกหนึ่งวัน
เหมือนเมื่อวาน ครับอีกหนึ่งวันเองเหรอ
อยากให้มาอยู่ทุกวันไหมล่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้ มีประเด็นข่าวให้ได้ติดตามกันเรื่องของอเมริกา
ก็ยังไม่จบ
ก็ยังไม่จบนะคะ
แล้วก็ดูท่าทางว่าจะมี ประเด็นเพิ่มเติมต่อไปอีกนะครับหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับก็
ใช่ ค่ะ
เอาประเด็นนี้มาอยู่หน้าหนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวช่วงแรกก็มาไล่หนังสือพิมพ์นะครับข่าวบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับ
ค่ะ
อยากให้ไปดูที่มติชนก่อนดีกว่าวันนี้นะเอาภาพด้านขวามือข้างบนนะครับ
มีอะไรคะวันนี้มติชน
โอ้ข่าวภาพลงภาพได้น่าสนใจมากแล้วก็ลงภาพใหญ่นะครับ
ค่ะ
ภาพด้านขวามือนะเดี๋ยวนี่มาแล้วนะน้องหนิง นะครับ
ครบเลยนะคะ
คุณหน้าคุณตาไหมคุณหน้าคุณตาไหมนะครับ
ค่ะ
คนที่สามเนี่ยรับจากข้างหน้าเนี่ย
คุณหมอวรงค์
คุณหมอวรงค์นะครับส่วนคนที่อยู่ข้างหลังคุณหมอวรงค์นั่น
ค่ะ
พี่สำราญรอดเพชร
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ หลวงพี่สำราญรอดเพชร
หลวงพี่สำราญ
นะครับ
แล้วก็ด้านหลังของหลวงพี่สำราญ เอออ๋อไม่ใช่นะคะ
ครับ ก็ เป็นภาพที่สวนโมกขพลารามเมื่อวานครับ
ค่ะ
ก็ มติชนก็มาลงหน้าหนึ่งวันนี้นะครับแล้วก็แคปชั่นภาพว่ายกทีมบวชนะ นายชินวรบุญยเกียรติอดีตสสนครศรีธรรมราช นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลก นายเชนเทือกสุบรรณอดีตสสสุราษฎร์ธานี นายวิรัตวิริยพงศ์อดีตสสสุโขทัยพรรคประชาธิปัตย์นะพลอากาศเอกสุจินต์แช่มช้อยอดีตสวสุราษฎร์ธานีและนายสำราญรอดเพชรแกนนำกปปสนะครับร่วมอุปสมบทหมู่พระ
อุปสมบท
<laughs> อุปสมบทขออภัยร่วมอุปสมบทพระ58รูปอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ชุมนุมกปปส.ที่เสียชีวิตนะครับโดยมีพระสุเทพปภากโรเป็นประธานที่วัดสวนโมกพลารามจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้วันที่31มกราคมนะครับก็ขณะนี้ก็ครองผ้าเหลืองแล้วนะครับครองผ้าเหลืองแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆท่านก็ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็เป็นความปลาบปลื้มนะนี่เป็นภาพของ
ค่ะ
ทางฟ้าวันใหม่เองที่เป็นไป
ถ่ายทอดเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้เราก็ถ่ายทอดสดมาให้ได้ติดตามบรรยากาศกัน
ถ่ายทอดเมื่อวานนะครับ ครับนี่เป็นภาพของช่วงบ่ายเมื่อวานช่วงบ่ายๆนะครับ
ค่ะ หลังจากที่อุปสมบทกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับเอาละ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคงจะมีญาติโยมเดินทางไปแล้วก็ไปทำบุญตักบาตรกันนะคะแล้วก็โดยกิจกรรม
ครับ ครับ ครับ
ของแต่ละรุ่นเนี่ยนะคะเท่าที่ติดตามมาเนี่ยก็จะมีการรับบิณฑบาตงานใหญ่ๆอยู่หลายงานเลยทีเดียว
ครับ ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่
รุ่นที่3 แล้ว
3 ครับรุ่นที่3 นะครับก็คงมีเนี่ยแหละกิจนิมนต์ต่างๆนะครับไป
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละเวลากิจนิมนต์ก็ไปกับหลวงลุงสุเทพนะครับ
ค่ะ
ทุกครั้งที่มี กิจกรรมหรือกิจนิมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับทางฟ้าวันใหม่ก็มักจะ เกาะติดนะครับแล้วก็นำเสนอตลอดเวลานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะมีการเดินทางขึ้นมายังกรุงเทพด้วยนะคะมาที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อร่วมลงนามถวายพระพรแล้วก็คิดว่ารุ่นที่3เนี่ยก็จะมี
ก็ กับ ครับ
แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันคิดว่านะคะน่าจะมี
ครับ ครับ
เดินทางขึ้นมา
ก็เป็นความชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็ต้องขออนุโมทนานะครับในผลบุญผลกุศลครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ได้ด้วยนะคะ
สำหรับ ครับ
4642123 ก็ส่งข้อความกันเข้ามาได้หรือว่าส่งข้อความเข้ามาทักทายกันได้
ครับ ครับผมเองเนี่ยก็ตั้งใจอยู่ว่า จะหาเวลาที่จะ ไปกราบนมัสการนะครับทั้งหลวงลุงด้วยนะครับทั้งหลวงพี่สำราญหลวงพี่คุณหมอวรงค์หลวงพี่เชนทั้งหลายเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
จะไปกราบนมัสการด้วย
พี่โอยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่มีโอกาสเลยยังไม่ได้กราบนมัสการแม้แต่หลวงลุงตั้งแต่นั้นก็ยังไม่ได้กราบนมัสการท่านโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ครั้งนี้ลงไปกราบนมัสการท่านแล้วก็นะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านได้เลยนะคะไปบวชด้วย
ครับ <laughs> ท่านอาจจะ
รุ่นที่4
<laughs> ครับ ก็ยังไม่หมดนะครับก็จะมีการทยอยกันอุปสมบทเนี่ยแหละครับเป็นรุ่นไปนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทางหลวงลุงเนี่ยเองเนี่ยก็ การลาสิกขาบทเนี่ยก็บอกไว้ว่าอย่างน้อยก็เท่าจำนวนวันซึ่งเป็นการชุมนุม
ค่ะ
ของมวลมหาประชาชนเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเคยย้ำเสมอว่าไม่ได้หมายความว่าพอครบจำนวนวันแล้วจะลาสิกขาบทก็ไม่ใช่นะครับทุกอย่างก็อย่างน้อยๆท่านตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้นนะครับหลังจากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามปัจจัยเงื่อนไข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่คือ
ยินดีนะยินดีครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่โอจะต่อมติชนเลยไหมคะ
มติชน
หรือว่าเดี๋ยวจะไปที่อื่นไปที่
ไปที่
ไทยรัฐ
ยักษ์ใหญ่ดีกว่าเพราะว่า
ไปที่ไทยรัฐก่อน
หันไปเห็นมีรูปน้องหนิงอยู่บนหน้าหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> จะโชว์รูปเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
<laughs> อันนี้โอ้โหแหม
<laughs> นี่มาแล้วมาแล้ว
ก็เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ
ครับครับ
ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะนี่ก็คุณแพนเค้ก เขมนิจจามิกรนะคะ
ครับ
เธอก็ตอนนี้คบหาอยู่กับ อะไรนะผู้หมวดหมี
คุณหมวดหมีหมวดหมีครับ
หมวดหมีใช่ไหมคะ นะคะก็เป็นภาพของมาลัยไทยรัฐในวันนี้นะคะแต่ว่าประเด็นสำคัญที่ไทยรัฐให้ความสำคัญในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของตำรวจที่อนาคตวูบเลยค่ะเพราะยาเสพติดนะคะสีกากีเฉาโชอีกนะคะพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งวันนี้ของไทยรัฐสีกากีเช้าโชอีกจับพันตำรวจเอกขณะเล่นยาไอซ์ค่ะลูกบุญธรรมอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขดังก็คือพลตำรวจเอกจำลองเอี่ยมแจ้งพันธ์นะคะ
อ๋อครับ ครับ
ลูกบุญธรรมจับได้จนมุมคาหลักฐานรับสารภาพโดนให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนจนมุมคาหลักฐานเพราะว่าตำรวจเนี่ย
อืม
ไปตรวจค้นในห้องแล้วก็เจ้าตัวออกมาเปิดประตูให้ท่าทางเมายาเลยล่ะค่ะพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ
อ๋อครับครับ อืม ครับเนี่ยนะฮะรูปคนที่เนี่ยนะฮะภาพ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
พันตำรวจเอกจักริดเอี่ยมแจ้งพันนะคะ
อือฮึ
เป็นภาพที่ถูกแพร่อยู่ในไลน์ของกลุ่มนักข่าวประจำกองปราบหลังถูกจับกุมพร้อมยาไอซ์หนัก 17.58 กรัมขณะมาเปิดห้องเสพยาในไรเดอร์รีสอร์ทย่านศรีนครินทร์ 49 นะคะก็
อ๋อครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันว่าเหตุที่ตำรวจมาจับได้เนี่ยเพราะว่า พันตำรวจเอกจักริดเนี่ย โทรศัพท์ไปนัดแนะกับสาวนางหนึ่งเพื่อที่จะซื้อบริการว่างั้นเถอะค่ะ
ครับ อ๋อ
นะคะ นัดแนะมาที่ห้องแล้วก็ ชวนให้เสพยาไอซ์ด้วยแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ยอม
ครับ หมายถึงว่าฝ่ายหญิงสาวไม่ยอมเสพยาไอซ์ด้วย
เธอไม่ยอมเสพ ฝ่ายห ญิงสาวไม่ยอมเสพนะคะแต่ว่าพอหลังจาก ปฏิบัติกันเรียบร้อยเสร็จภารกิจกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยฝ่ายผู้หญิงก็ไปแจ้งตำรวจว่าเนี่ยคนนี้มียาไอซ์เอาไว้ในครอบครอง
ครับ อ๋อ ครับครับครับอืม
และหลังจากนั้นก็นัดเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วเธอก็ไปแจ้งตำรวจอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ว่าคนนี้ก็ยังเสพยาไอซ์อยู่ด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ตำรวจก็มาบุกมาที่ห้องเลยค่ะเจอในสภาพเมาไม้เลยค่ะ
ครับ ครับก็ต้องถูกดำเนินคดีไปนะครับเป็นตำรวจระดับรองผู้บังคับการเลยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
แหมเป็นตำรวจมาทำซะเองแล้วตำรวจระดับผู้ใหญ่ด้วยนะรองผู้บังคับการนี่เป็นตำรวจระดับผู้ใหญ่เลยอายุก็ยังไม่ถึง50นะครับก็เรียกว่าหมดอนาคตไป
ใช่ ค่ะ หมดอนาคตเลยค่ะ
นะครับก็ ดูท่าทางเนี่ยหลักฐานมันชัดเจนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ที่จริง มีข่าวเพิ่มเติมว่ามีญาติพี่น้องเนี่ยนะครับก็เป็นตำรวจและเคยโดนคดีคล้ายๆประมาณนี้นะครับแต่ทางนั้นเนี่ยก็ต่อสู้คดีด้วยพยานหลักฐานจนก็พ้นมลทินไปนะครับแต่คราวนี้เนี่ยดู
ค่ะ ค่ะ อืม
ของท่านพันตำรวจเอกจักริดนะ
ค่ะ
ดูอย่างที่น้องหนิงบรรยายเนี่ย มันชัดเจนเหลือเกินนะครับ
ชัดเจนมากแล้วก็มีกระแสข่าวด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องจริงนี่แหละที่พันตำรวจเอกจักริดเนี่ยได้ติดต่อขอความช่วยเหลือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกให้ช่วยหน่อยช่วยคดีนี้หน่อยปรากฏว่าถามไปถามมาโอ้เป็นคดีของยาเสพติดเหรอ
ครับ ครับ
ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้นะครับ
ช่วยไม่ได้ ค่ะ
ท่านรองผบ.ตร.ท่านก็ปฏิเสธนะว่าท่าน
ใช่
ไม่ทราบมาก่อนก็เพิ่งทราบนี่แหละนะครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะก็อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้ก็หลายฉบับให้ความสนใจก็คือเรื่องของ นายไบรอันสปริงเกอร์
ครับ
ฆ่าแฟนสาวที่เป็นอาจารย์สาวจากมหิดล
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่อเมริกา
ครับ
แล้วก็เกิดการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
ครับเป็น
นะคะ
การยิงกันนะครับก็เป็น
ค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยอาจารย์จิ๊บใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์จิ๊บเนี่ยเป็นลูกสาวของอดีตผู้บริหารธกส.ด้วยนะครับ ไทยรัฐกับหลายฉบับก็มาลงเป็นคดีที่สะเทือนขวัญทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะสะเทือนขวัญมากนะคะเพราะว่าพอฝ่ายชายยิงฝ่ายสาวฝ่ายหญิงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยิงตัวตายตาม
ครับครับ
นะคะแล้วก็โอ้โหเป็นผู้ที่มีอนาคตไกลทั้งคู่เลยล่ะค่ะ
ครับ
ฝ่ายชายเนี่ยทำงานอยู่ใน เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์อยู่ที่สถาบันซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอน
ครับ ครับแล้วก็เรียนจบจากที่นี่แหละด้วย
ใช่ฝ่ายหญิงก็มาเรียนต่อปริญญาเอกที่นี่แหละค่ะ
นะครับ ครับฝ่ายชายเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในภาพของไทยรัฐเนี่ย เป็นภาพวงจรปิดนะน้องหนิงขณะที่
ค่ะ
คุณไบอันเนี่ยไปซื้อปืน
ค่ะ
นะครับซื้อปืนก็ไล่เลี่ยกันประมาณวันที่ 27 ครับที่ไปซื้อปืน
2 วันนะคะก่อนเกิดเหตุ
ก่อนที่จะมีผู้ไปพบศพคือเรื่องของเรื่องคือ
ค่ะ
เพื่อนๆของอาจารย์จิ๊บเนี่ยนะครับก็เห็นว่าเพื่อนหายไปก็แจ้งตำรวจก็ไปเจอตำรวจก็ไปเจอห้องพักก็พบศพทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไปซื้อปืนในวันที่27เป็นไปได้ว่าซื้อไปแล้วจะลงมือเลยก็เป็นได้ นะครับแล้วก็กว่าที่จะ
ค่ะ
ไปพบศพนะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้ก็คงสถานทูตไทยก็คงจะดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น2ประเด็นใหญ่ๆในวันนี้ค่ะ
ไทยรัฐนะครับไปที่ ยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะครับหัวสีบานเย็นนะครับแถววิภาวดีรังสิต นะครับเดลินิว
ค่ะ
เดลินิวก็พาดหัวข่าวนะครับพาดหัวใหญ่ก็เรื่องเดียวกันนะครับบอกว่าจับบิ๊กตำรวจเสพยาไอซ์ รองผู้การ เมาปลิ้นหมดสภาพแหมใช้คำเนี่ยนะเมาปลิ้นหมดสภาพวงการสีกากีอึ้งเป็นถึงลูกพลตำรวจเอกเสียดายอนาคตสมยศสั่งให้ออก
อืม <laughs>
ก็คือบิ๊กออสนะครับผบ.ตร.พลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ได้สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ เดลินิวนะครับเรื่องข่าวเรื่องตำรวจเนี่ยก็ข้างๆกันเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ เด้งยกแผงทันควันเส้นค้ากาม อ่วมสวยันถึงผู้การนะครับชกลุยทลายโอเกะ ช่วยสาวลาวกับยวนนะครับ ช้ำทำงานส่งสวยตำรวจ นะครับคาราโอเกะสาวต่างด้าวพ่นพิษนะครับสั่งเด้งตำรวจปทุมธานีหลายนาย ผู้การยันสวปนี่คือสารวัตรปราบปรามนะ
ค่ะ
หลังถูกชุดเฉพาะกิจของนายอำเภอธัญบุรีบุกตรวจร้านคู่ครับ นะครับ บุกตรวจร้าน คาราโอเกะและร้านนวดย่านคลองเจ็ดนะครับเจอหญิงบริการ10คนเป็นสาวลาวและเวียดนามในจำนวนนี้อายุต่ำกว่า18ปี2คนเข้าข่าย การค้ามนุษย์แถมยังพบข้อมูลสาวบริการทั้งหมดถูกหักเงินเดือนเงินรายเดือนเพื่อนำไปจ่ายให้ตำรวจ หลายหน่วยนะครับหนักกว่านั้นเหยื่อสาวต้องทำงานใช้หนี้เจ้าของร้านนอกจากนี้ยังเด้ง ผู้การอุดรธานีเส้นปัญหาซ่องคาราโอเกะในพื้นที่ด้วยทางอุดรธานีเนี่ยวันก่อนเขาก็ไปทลายกันนะครับก็นี่เป็นเรื่องของเรื่องพูดว่าเรื่องเฉาโชว์อีกเรื่องหนึ่งของ วงการตำรวจนะครับ ก็
สั่งเด้งทันทีนะคะ
ผู้การจังหวัดด้วย
ทั้งผู้การแล้วก็รองผู้การ
ครับ
นะคะ
ส่วนข่าวการเมืองบนหน้าหนึ่งของ Daily News นะครับ บอกว่าเรียกอุปทูตสหรัฐชี้แจงเรียกอีกแล้วนะเรียกอุปทูตสหรัฐชี้แจงสนช.เดือดปัดบิ๊กตู่ใช้ยาแรงมาตรา 44นี่เป็น Daily News นะครับ
ค่ะ ส่วนข่าวสดในวันนี้ประเด็นคล้ายๆกันเลยค่ะคล้ายๆกับ
ครับ
Daily News แล้วก็ไทยรัฐในวันนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจารย์จิ๊บนะคะ
ครับ
หลักฐานไบรอันฆ่าอาจารย์จิ๊บรักสลดข้ามประเทศนะคะ ก็มีภาพของกล้องวงจรปิดชี้แฟนหนุ่มซื้อปืนสหรัฐยังไม่สรุปเหตุ2ศพนะคะพ่ออดีตบิ๊กธกส.รอรับร่างลูกนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวเด้งผู้การ
ครับ
ที่พี่โอรายงานไปเมื่อสักครู่นะคะ
ก็ที่ปทุมธานีนะครับ
หาเสือธัญบุรีพิษโอเกะกามนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีเรื่องนี้นิดนึงตำรวจลุยติดกริ่งป้องหื่นชราตอนนี้ยังไม่สามารถจับ
นะครับ ครับ ติดตามจับกุมตัวพ่อหนุ่มคนนั้นได้นะครับก็มีการเอาบางคนเอาผู้ต้องสงสัยไปตรวจ
ไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ
DNA ก็ทำแล้วนะ
ก็ไม่ได้นะคะ
น้องหนิงก็ไม่ตรงนะครับแล้ว ก็ยังเรียกว่ายังความคืบหน้าน้อยเหลือเกินเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะพยายามจะหาเสื้อที่มีการสกรีนคำว่าประเสริฐ
ครับ เสื้อเป็นเสื้อยืดแขนยาวคอกลมนะแล้วก็มีสกรีนครับว่าประเสริฐเขาไปติดตามนะไม่ได้ผู้สื่อข่าวบางสำนักเนี่ยน้องหนิงลงทุนไปติดตามเองเลยนะ
เสื้อยืด ค่ะ ค่ะ
ไปตามร้านเคมีภัณฑ์บ้าง ไปร้านขายวัสดุก่อสร้างบ้าง
ค่ะ
ตามไปถึงกระทั่งร้านที่รับทำเสื้อเหล่านี้
อ๋อ
ก็ไม่เจอ
ไม่เจอเลยนะคะไม่แน่ใจโหทำไมถึงได้หลบหนีได้อย่าง
นะครับ ยากเย็นได้ขนาดนี้นะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นมนุษย์ล่องหนไหมเนี่ย
ทั้งที่ <laughs> ก่อเหตุในพื้นที่ พื้นที่ประมาณสักจังหวัด2จังหวัดนี้นะคะแต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจับกลุ่มได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
กับไม่ได้พื้นที่ กับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้วิธีการป้องกันด้วยการบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุ
กับ
อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะห่างไกลจาก
กับ เปลี่ยว
ชุมชนเนี่ยก็จะไปติดไซเรนให้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไซเรนนี่ก็มีทั้งไฟที่เป็นไฟไซเรนวับวาบเนี่ยนะคะวับวาบวับวาบสีแดงเนี่ยแล้วก็มีไซเรนที่เป็นเสียงด้วยคือพอกดถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีเสียงดังสนั่นแล้วก็คนในพื้นที่ก็จะรับรู้ว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในบ้านของผู้สูงอายุ
กับ กับ โอ้ครับครับ
นะคะ
มาที่คมชัดลึกนะหนังสือพิมพ์เชิงที่จะรายงานข่าวในสไตล์ของหัวสีก็คือข่าวชาวบ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
เรื่องเดียวกันเนี่ยคมชัดลึกฉีกไปอีกมุมหนึ่งนะครับ บอกว่าป่วน191วันละ500สายแจ้งเบาะแสข่มขืนหญิงสูงวัย นะครับบอกว่าตำรวจ191นครปฐมเนี่ยมึนเลย นะครับขี้เมากับชาวบ้านโทรป่วนแจ้งเบาะแสคนร้ายข่มขืนหญิงสูงวัยวันละกว่า500สายนะครับด้านตำรวจขยายพื้นที่ติดไซเรนบ้านกลุ่มเสี่ยงนะครับอันนี้ก็ต้องขอร้องกันจริงๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคดีนี้นะบางทีเนี่ยเกิดคดีเรื่องที่มันเฉพาะหน้าเรื่องที่มัน จำเป็นนะครับเป็นการโทรแจ้งแล้วก็ ไปติดสายของพวกที่โทรไปแกล้งนะครับ
ค่ะ
แจ้งความไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเหตุที่มันจะบรรเทาได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นร้ายไปนะครับก็ อย่าไปทำเลยเรื่องอย่างนี้นะครับส่วนข่าวพาดหัวใหญ่ของคมชัดลึกก็เรื่องของเนี่ยนะฮะรวบรองผบก.มั่วไอในรีสอร์ทนะครับ แล้วก็เรื่องของอาจารย์จิ๊บก็เป็นเรื่องใหญ่ของคมชัดลึกอยู่เหมือนกันนะครับตำรวจมากันมีคลิปยันแฟนซื้อปืนยิงอาจารย์สาวมหิดลเนี่ยนะครับก็เป็น สีสันบนหนังสือพิมพ์ หัวสีนะครับไปในเชิงหนังสือพิมพ์อีกสไตล์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ดูจะเน้นข่าวที่เป็นข่าวที่ การเมืองบ้างอะไรบ้างอยู่มากกว่าข่าวชาวบ้านนะครับ ไปที่มติชนนะครับมติชน เมื่อกี้เราดูมติชนไปรอบหนึ่งนะคราวนี้มาดูหน้าหนึ่งนะครับ มติชนพาดหัวข่าววันนี้บอกว่าบิ๊กตู่เล็งเลิกอัยการศึก สั่งกุนซือหาอำนาจใหม่ใช้แทนชี้ต่างชาติต้านกดดัน เรียกทูตมะกันเข้าสนช 11 กุมภาแจงปมจุ้นไทย ป๊อกเบรกถล่มสหรัฐ
อืม
นี่เป็น
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของ สหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องเมื่อวานนี้ที่พาดหัวข่าวของมติชนใช่ไหมเมื่อวานนี้ที่บอกว่ามีการกุนซือเนี่ยเสนอพลเอกประยุทธ์ให้มีการยกเลิกกฎอัยการศึกแล้วก็ใช้มาตรา
ครับ ครับ
44 แทน
ครับ
นะคะ
ครับ เรื่องในมติชนอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับข่าวรองลงมาข้างล่างนะครับบอกว่ารถร่วม2แถวร้องบิ๊กจิน ขอขึ้น 2-3 บาทนะครับอ้าง NGV ค่าครองชีพยางใต้ชี้นายกคุมแก้ทำเนียบเปิดตลาด 12 กุมภานะครับก็เป็นเรื่องปากท้องนะไปรวมเรื่องทั้งข่าวยางพาราด้วยทั้งข่าวที่เมื่อวานก็รายงานไปแล้วนะครับการขึ้นราคาก๊าซ NGV นะครับก็เป็นผลกระทบต่อการเดินทางนะครับเนี่ยแหละนะครับสองแถวกับ รถร่วมบริการก็ขอขึ้นราคานะครับ
ค่ะ มาดูที่ Post Today
ครับ
ไปดู Post Today กันหน่อยแล้วกันนะคะ หน้าหนึ่งของ Post Today ในวันนี้ โอ้โห แม่ชอบมากเลย
ครับ
ฆ่าไม่ตายค่ะพี่
โอ้ฆ่าใคร
<laughs> ฆ่าไม่ตายมาเฟียแท็กซี่สนามบิน
<laughs> อ๋อครับ
โอ้โหนี่ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีคลิปมาโชว์กันเพียบเลยนะคะ
ครับ ครับ อืม
พาดหัวข่าว Post Today ในวันนี้ฆ่าไม่ตายมาเฟียแท็กซี่สนามบินค่ะ พูดถึงปัญหามาเฟียแท็กซี่สุวรรณภูมิดอนเมืองที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ ถึงแม้ว่าคสช.จะเข้ามาจัดการแล้ว แต่กลุ่มคนมีสียังคงหาประโยชน์ได้อย่างสบายใจเฉิบ
โอ้
ไปพูดถึงคนมีสีด้วยนะคะ
ครับ
กลุ่มมาเฟียยังคงวนเวียนหากินกับคนขับแท็กซี่รายหัวที่ต้องจ่ายเงินนอกระบบค่าตงค่าหัวคิว เบ็ดเสร็จปีละนับร้อยล้านบาทเข้ากระเป๋าหัวขบวนอำนาจมืดเหล่านี้ค่ะ และก็มีจากปากคำของประธานสมัชชาแท็กซี่แห่งชาติ ยืนยันชัดเจนว่าปัญหาผู้มีอิทธิพลที่เกาะกลุ่มผลประโยชน์แท็กซี่สนามบินยังมีอยู่จริง และใช้แท็กซี่เรียกร้องขอขึ้นราคาค่ะพี่
อ๋อ
โอ้โห นี่น่าสนใจมากกับเรื่องนี้นะคะ
ครับ ครับ
เก็บสวยแท็กซี่สุวรรณภูมิและยังเป็นคนมีสี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังเป็นคนที่เป็น backup อยู่ข้างหลังว่าให้แท็กซี่เรียกร้องการขึ้นราคาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อ๋อครับครับเรื่องนี้ก็ต้องไปตรวจสอบดูนะครับรายละเอียดใน
ค่ะ
Post Today แต่ยังไงก็ตามนะน้องหนิงนะแท็กซี่เนี่ย
ค่ะ
ในด้านหนึ่งก็พฤติกรรมต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ก็อย่างเรารู้กันนะครับหลายคนก็ไม่พอใจนะครับแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ย บางทีสังคมก็ต้องไม่ลืมนะครับแท็กซี่เองก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ค่ะ
นะครับบางอย่างเนี่ยถ้าสามารถที่จะจัดการได้ลงตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ได้ประโยชน์กันเพิ่มขึ้นบ้างทั้งผู้โดยสารก็ได้รับบริการดีแท็กซี่ก็สามารถจะอยู่ได้นะครับโดยไม่ต้องไปเบียดเบียนไปใช้กลโกงต่างๆนานาเช่นเรื่องมิเตอร์อะไรต่างๆนะถ้าหาทางออกตรงที่มันสามารถจะหาจุดร่วมกันได้นะครับก็เป็นเรื่องที่สังคมไทยเนี่ยก็ควรจะ
ค่ะ
คิดถึงกันนะครับหลายประเด็นผมฟังแท็กซี่เองเขาก็มีเหตุผลบางอย่างอยู่ไม่ถึงกับว่าเป็นเรื่องไร้เหตุผลไปโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ว่าพอเรื่องมีเรื่องส่วยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ตอกย้ำภาพพจน์ไปอีก
ค่ะ ค่ะ คือหนิงว่านะในมุมมองของผู้ใช้บริการก็แล้วกันว่าถ้าหากว่าเขาจะขอขึ้นราคาจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เข้าใจเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยอะไรอะไรมันก็ ขึ้นราคากันไปหมดแล้วค่าครองชีพต่างๆเนี่ยนะคะมันก็ส่งผลกระทบไปถึงคนทุกกลุ่มแต่ปัญหาก็คือว่าขอขึ้นราคาแล้วเนี่ยขอบริการ
ครับ ใช่
ที่มันได้มาตรฐาน
ใช่
ได้ไหมไม่ปฏิเสธผู้โดยสารขับรถด้วยความสุภาพอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแบบนี้หนิงว่าผู้โดยสารเนี่ยยินยอมแล้วก็สนับสนุนในการที่จะขึ้นราคาได้นะคะ
ครับ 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 ตั้งกติกาขึ้นมาที่รู้สึกว่าเอาละทุกฝ่ายรับได้ทางโชเฟอร์แท็กซี่เองก็รู้สึกว่ารับได้เป็นธรรมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นต้องเคารพกติกา
ใช่
นะครับเกิดเรื่องปัญหาขึ้นมาไปดัดแปลงมิเตอร์ไป
ค่ะ ค่ะ
งอแงกับผู้โดยสารเนี่ย
ค่ะ
ต้องเล่นหนักทีเนี้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีทางออกขึ้นมานะครับ
เนี่ยแหละสังคมก็เลยค่อนข้างกดดันนะคะขออีกสักเรื่องหนึ่งของ Post Today ในวันนี้ด้านล่างนะคะกับเรื่องของชาวสวนยาง
ครับผม
ชงครม.ซื้อน้ำยาง 6,000 ล้านสกัดม็อบ
ครับ
กับเรื่องของราคาน้ำยางดิบที่ตอนนี้เนี่ยราคาตกต่ำยังคือไม่ราคาเนี่ยยังไม่ขยับเลย
ครับ
ยังอยู่ที่ประมาณ 34-35 บาทเลยเนี่ยนะคะ คุณอำนวยปฏิเสเสนอครม.จะเสนอในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ของบ 6,000 ล้านเพื่อซื้อน้ำยางจากเกษตรกรนะคะโดยคาดว่าจะทำให้ราคาน้ำยางดิบของเกษตรกรรายย่อยสูงขึ้น จากราคาที่มีการรับซื้อในพื้นที่ราคาประมาณอยู่ที่ประมาณ 42 บาทต่อกิโลกรัม คาดว่าอย่างนั้นนะคะโดยจะดำเนินการซื้อในช่วงกุมภาถึงมีนา
ครับ
58 ประมาณ 30 วันซึ่งเป็นปลายฤดูก่อนจะปิดกรีดยางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ไปเร็วๆกันที่ไทยโพสต์นะน้องหนิงนะครับไทยโพสต์วันนี้พาดหัวตัวใหญ่นะครับเหมือนเดิมลายเดียวนะครับสนช.
ค่ะ
สนช.เชิญทูตแจง ยังข้องใจแดเนียลล้ำเส้น คุมเข้มบิ๊กตู่ไปโคราชหวั่นป่วนซ้ำรอยนะครับ คุมเข้มบิ๊กตู่ลงพื้นที่โคราชมอบนโยบายข้าวหวั่นถูกป่วนซ้ำรอยขอนแก่นนะครับแม่ทัพภาค 2ยันไม่ประมาทบิ๊กป๊อกเผยผลตรวจสอบเจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐพบเสื้อแดงที่อีสานแล้วเรียบร้อยดีไม่พบความเคลื่อนไหวที่ก่อให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่นะครับ ขณะที่กรรมาธิการต่างประเทศสนช.เรียกอุปทูตสหรัฐแจงกรณีแดเนียลลัสเซนล้ำเส้นนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว ของสนช.นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ในโทนการเมืองเหมือนกันของไทยโพสต์อยู่ด้านล่างนะครับ อัดบวรศักดิ์ค้านยุบกสม.นะครับคณะกรรมการสิทธิ์เตรียมออกรายงานสอบข้อเท็จจริงการชุมนุมมวลมหาประชาชนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันรัฐประหารพร้อมดันร่างพระราชบัญญัติสิทธิในการชดเชยเยียวยาแก่ผู้ชุมนุมที่มีอุดมการณ์ทางการเมือง ขณะที่อดีตกรรมาธิการสิทธิ์เหน็บบวรศักดิ์สมใจเล็งยุบกสม.อัดไม่ฟังเสียงคัดค้านจากภาคประชาสังคม มาร์คขวางยุบรวมกสม.ผู้ตรวจระบุ2องค์กรหน้าที่ต่างกันนะครับก็ เมื่อวานเนี่ยมันเป็น2เรื่องน้องหนิงเมื่อวานเนี่ยทาง คณะกรรมการ ที่เป็นคณะกรรมการศึกษาแนวทางการปรองดองเนี่ยของสปช.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไปพบกับคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับไปเรื่องนี่แหละเรื่องจะไปขอข้อมูลนะครับการตรวจสอบของการชุมนุมของมวลมหาประชาชนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไปถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องที่คณะ กรรมาธิการยกร่างเนี่ยนะครับก็จะไปยุบรวมนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินกับ
อืม ค่ะ
กสม.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยมารวมเป็นองค์กรเดียวกันเรื่องนี้ก็มีเสียงคัดค้านตามมาเดี๋ยวลงรายละเอียดกัน
ค่ะ อืม
อีกทีหนึ่งนะครับมีเวลานิดหนึ่งเป็นข่าวที่พี่มั่นใจว่าน้องหนิงต้องชอบมากข่าวนี้นะครับในไทยโพสต์
อะไรคะ
นะครับข้างล่างเล็กๆนะครับบอกว่าโวยรถติดหนักธุดงค์ธรรมกาย ทำบุญบนถนนนะทำบุญบนถนนนะบอกชาวบ้านโวยโครงการธุดงค์ธรรมชัยปีที่ 4 ของวัดพระธรรมกายนะครับที่จัดให้พระสงฆ์ทั่วประเทศ 1,130 รูปเดินจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพไปยังวัดนะครับบอกว่าสร้างความเดือดร้อนทำให้การจราจรเส้นทางรังสิตนครนายกติดขัดหลายกิโลนานกว่า 3 ชั่วโมงเลย
อือหือ
มีเสียงวิจารณ์บอกว่าผิดหลักธุดงควัตร 13 ข้อหรือไม่
อืม
ส่วนทีมงานวัดพระธรรมกายก็ออกมาโต้ยืนยันไม่ผิดเพราะเดินเพื่อเผยแพร่วิธีกำจัดทุกข์ให้ชาวโลก
โถกำจัดตรงไหนล่ะคะเดินบนดอกดาวเรืองเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านละสิไม่ว่าดูสิไปกันใหญ่
<laughs> ครับไทยโพสต์ <laughs> ไทยโพสต์ลงภาพใหญ่ๆมากเลยเกือบเต็มหน้าเนี่ยนะครับน้องหนิงครับเป็นภาพ
<laughs> ค่ะ
ที่สวนโมกนั่นแหละนะครับถ้าใคร อยากจะตัดภาพเก็บก็ยังได้นะเนี่ยนะครับนี่ครับภาพลงภาพได้ดีทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเคารพธงชาติกันแล้วใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวเคารพธงชาติกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับฟ้าวันใหม่นิวส์ในวันนี้กับพี่โอและก็นิงค่ะ
เคารพธงชาติแล้วล่ะครับ